สำหรับใครนะครับที่กำลังหา Keychron Mechanical Keyboard ไว้ใช้งานสักตัวนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ มาเข้าเรื่องดีกว่าครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา Keychron Mechanical Keyboard นะครับไว้ใช้งานสักหนึ่งตัวนะครับก็อยากให้ลองดูคลิปนี้นะครับเพื่อไว้ใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องเท้าความนิดนึงนะครับว่าทำไมอยู่ดีผมเปลี่ยนจาก Apple Magic Keyboard ธรรมดาแบบนี้นะครับมาใช้เป็น Keychron Mechanical Keyboard หรือว่า Mechanical Keyboard เนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าผมนะครับอยากได้คีย์บอร์ดเนี่ยที่มี numpad ซึ่งก็คือตัวเลขนั่นเองนะครับที่มันมีด้านข้างนะครับเพราะว่า ผมเบื่อมากเวลาที่จะต้องไปกดเปลี่ยนภาษาเพื่อเปลี่ยนมาใช้ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครใช้ Apple Magic Keyboard เนี่ยก็จะรู้ว่ามันค่อนข้างลำบาก แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนะครับผมก็เลยเลือกซื้อคีย์บอร์ดใหม่อีกสักตัวหนึ่งนะครับที่มี numpad เพื่อให้ใช้งานที่มันสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ นอกจากจะมี numpad แล้วหรือว่าตัวเลขแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมต้องการอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ จะต้องสามารถสวิชเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่าง iMac ของผมนะครับกับตัว MacBook Pro ของผมได้ด้วยนะครับ ดังนั้นก็คือตรงนี้จะเป็น2 choice หลักๆนะครับที่จะต้องเอามาประกอบในการตัดสินใจซื้อของผมนะครับ ซึ่ง Keychron ก็มีทั้ง2 choice ตัวเนี้ยนะครับที่จะสามารถเติมเต็มผมได้นะครับ ดังนั้นนะครับผมก็เลยไปมองหานะครับว่าทาง Keychron เนี่ยจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับที่มีทั้งตัวเลขนะครับรวมไปถึงสวิตช์เปลี่ยนได้ทั้ง 2 อุปกรณ์นะครับ ซึ่ง Keychron เนี่ยก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ก็จะมีรุ่นที่ทั้งเป็นแบบว่า 100%นะครับกับ 96%เนี่ยซึ่งก็คือ Keychron K4 เวอร์ชัน2 ของผมนั่นเองนะครับ สาเหตุที่ผมไม่เลือกที่เป็น numpad เนี่ยที่เป็นตัวเลขแบบ full size หรือว่า 100%เนี่ยนะครับ เพราะว่าผมไปอ่านรีวิวของทางฝรั่งมาเนี่ยเมื่อเราใช้ Apple Magic Keyboard ใช่ไหมครับ ซึ่งไซส์มันค่อนข้างแบบเท่านี้นิดเดียวเล็กมากๆ อย่างเมื่อกี้ที่ได้เห็นไปนะครับ แล้วระยะการลากเมาส์ของผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้อ่ะ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคีย์บอร์ดที่มันเป็นลักษณะแบบ 100%นะครับ การทำงานหรือการลากเมาส์รวมไปถึงการตั้งค่าเมาส์ของผมเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ดังนั้นมันทำให้ผมก็ต้องเลือกคีย์บอร์ดที่มีตัวเลขหรือมี numpad เนี่ย ย่อลงมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไปจบที่ Keychron K4 เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับ เปิดครั้งแรกนะครับ เชื่อมต่อครั้งแรกผมต้องบอกเลยว่ารูปลักษณ์ ภายนอกรวมไปถึง ดีไซน์ทุกอย่างถูกอกถูกใจมากนะครับ มีความแบบวินเทจนะครับ แต่ก็ modern เล็กๆ ด้วยการที่ให้สีเทาไม่ได้ออกไปทางสีครีม มีการเล่นลวดลาย มีเทามีดำแล้วก็เทานะครับ ซึ่งสีเนี้ยมันจะมีดำเทากับเทาดำอ่ะ มันอยู่สองสีนี้ ดำเทาเป็นยังไง ดำเทาก็คือจะมีดำมากกว่าเทา ส่วนเทาดำก็คือมีเทามากกว่าดำอ่ะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูรูปลักษณ์ภายนอกสวยมากนะครับ ค่อนข้างโอเคมากๆ เขาก็จะมี keycap ที่เป็นตัวเนี่ยนะครับ ให้เปลี่ยนสำหรับคนที่ใช้ Mac นะครับ รวมไปถึงคนที่ใช้ทาง Windows นะครับ การสัมผัสในครั้งแรกรวมไปถึงการพิมพ์เนี่ยผมต้องบอกว่าพิมพ์ยากมากและผมพิมพ์ผิดบ่อยมากๆนะครับ เนื่องด้วยสาเหตุอ่ะต้องดูก่อนว่า ตัวApple Magic Keyboard เนี่ย ไซส์มันจะอยู่แค่ประมาณเนี้ยมันบางมากนะครับ แต่เมื่อเรามาเปรียบเทียบกับตัว Mechanical Keyboard ทุกคนดูไซส์มันนะครับ มันค่อนข้างใช้เวลาปรับตัวนานมาก นะครับ ณ วันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยผมซื้อมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว การปรับตัวผมก็ยังพิมพ์ผิดอยู่เยอะมากๆนะครับ อาจจะเนื่องด้วยนะครับ ผมใช้ตั้งแต่ที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว MacBook Pro 2011 ไล่เป็นต้นมาเนี่ย ผมก็จะใช้แต่ Apple Keyboard รวมไปถึงของที่เป็น Apple นะครับ มันทำให้อาจจะไม่ค่อยชิน เพราะว่าระยะคีย์บอร์ดของ Apple เอง รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็น MacBook iMac อะไรเองก็ตามเนี่ย พื้นฐานมันจะไม่หนีกันมากนะครับทำให้การปรับตัวเนี่ยมันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ กว่าจะคุ้นมือกับตัว keychron ตัวนี้นะ โอเค ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีหลาย ๆ คนถามว่า อ้าว จริง ๆ มันก็มีตัวแบบ low profile นี่ทำไมไม่ซื้อตัว low profile ผมก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย รวมไปถึงของแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกี่ยวกับของแต่งเนี่ยตัวที่มันเป็นตัวธรรมดาหรือ original แบบเนี้ยนะครับ ของแต่งมันเยอะกว่า โดยเฉพาะพวก keycap อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นลูกลาย ลวดลายหรือลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ อันเนี้ย ที่ทุกคนเห็นเป็นสีเหลืองแบบเนี้ย คือผมก็สั่งมาตัวละประมาณ 10 บาทมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใน Shopee นะครับ เพราะผมก็ไปดูรีวิวต่างประเทศมาอะไรเงี้ย ผมก็เห็นแบบเขาแต่งกันอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างสวย แล้วก็เอ๊ะมันด้วยความแบบวินเทจอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย แล้วโต๊ะผมอย่างที่เห็นก็จะเป็นแบบออกโทนดำๆ แล้วก็น้ำตาลพอตัดเหลืองอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยรูปลักษณ์รูปทรงอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าโอเค ผมชอบแบบ original มากกว่านะครับ ด้วยเรื่องดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ผมเลือกที่จะไม่ได้ไปทาง ตัว low profile นะฮะ ก็ต้องยอมรับสภาพไป เพราะว่าก็อาจจะพิมพ์ยากแล้วก็ปรับตัวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว low profile เนี่ยกับตัว original เนี่ย low profile เนี่ยรู้สึกว่ามันจะต่ำลงเกือบครึ่งหนึ่งของไซส์ปกตินะฮะสำหรับใครนะครับที่กำลังอยากจะเปลี่ยนมาใช้ mechanical keyboard เนี่ยนะครับก็ ถ้ากลัวจะไม่ชินแล้วก็พิมพ์ไม่สนุก และไม่ได้คำนึงถึงหน้าตาเหมือนผม ก็แนะนำให้ไปตัว low profile นะครับ แต่รู้สึกว่าตัว low profile เนี่ยราคาก็จะน่าจะสูงกว่าตัว original อยู่นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะมากนะฮะแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่าในบ้านเราเนี่ยหลักๆเลยนะครับ ตัว Mechanical Keyboard เนี่ยสวิตช์เขาเนี่ยจะมีหลักๆที่ทุกคนคุ้นชินละกันซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะมีมากกว่านี้ แต่วันนี้เราเอาแค่ 3 แบบก่อนนะครับที่ทุกคนคุ้นชินกันนะครับ ซึ่งก็คือจะมีสีแดง สีฟ้าแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ Red Blue Brown ตัวที่ผมเลือกเนี่ยเป็นตัว Brown นะครับซึ่งผมต้องบอกว่าเสียง Brown เนี่ยค่อนข้างดังพอสมควร คนที่อยู่ในห้องที่ทำงานร่วมกับผมเนี่ยนะครับหรือว่ากำลังดูหนังหรือว่ากำลังนอนอยู่เนี่ยในสตูตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน โซฟาบางทีก็จะมี พี่น้องแม่อะไรเงี้ยมานอนใช่ไหมครับในขณะที่ผมพิมพ์งานอยู่เชื่อป่ะทุกคนคือแบบทำไมพิมพ์เสียงดังจังเสียงมันจะแบบเสียงดังจังเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนครับสีที่เสียงดังที่สุดเป็นสีฟ้านะครับสีแดงเนี่ยจะเงียบสุดเสียง brown เนี่ยคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียงดังนะครับ confirm มาเลยว่าเสียงมันดังแล้วก็รู้สึกแปลกหูไปเลย ซึ่งถ้าใครเอา brown เนี่ยไปทำงานในที่ทำงานที่เขาเงียบๆหรือเป็นออฟฟิศเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวผมเคาะเคาะด้วย สมมุติว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วผมไม่เอาไมค์จ่อนะครับ ไมค์ผมอยู่ตรงนี้นะเนี่ยอยู่ตรงหัวกล้องนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าในห้องนี้กำลังเก็บบรรยากาศเก็บเสียงอยู่แล้วกัน ผมจะลองพิมพ์ให้ดู ว่าเสียงเป็นยังไง อันนี้พิมพ์ธรรมดานะ นี่คือเสียงที่คนในห้องนี้ได้ยินนะครับ ซึ่งระยะไมค์ผม จนถึงคีย์บอร์ดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 ไม้บรรทัดครึ่งอ่ะประมาณ 50 เซนได้ระยะนี้นะครับ แล้วลองนึกภาพว่าถ้าเราทำงานอยู่ในออฟฟิศที่ เสียงเงียบๆแต่นี่ก็แล้วแต่ออฟฟิศนะว่าถ้าออฟฟิศนั้นแบบทุกคนแบบเป็นออฟฟิศที่เกี่ยวกับเกมเป็นออฟฟิศที่เกี่ยวกับ เทคโนโลยี gadget ไอทีอะผมว่าเขาก็น่าจะโอเค แต่ถ้าอ่ะเราลองมาฟังอันนี้บ้าง ได้ยินไหม ความถี่มันจะคนละความถี่ทุกคน อันนี้มันจะแบบ อันนี้ไกลมาอีกนะ2 ไม้บรรทัดกว่า กับ ไม่ยกด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยากจะหา mechanical keyboard นะครับ โดยเฉพาะของ Keychron เนี่ยที่ผมรีวิวเนี่ย ไปใช้ที่ทำงานก็ลองเอาเรื่องเสียงนี้ไปเป็นปัจจัยประกอบด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเชื่อว่ามีผลไม่มากก็น้อย อย่างที่บอกไปด้วยว่าขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ทำงานของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะครับเรามาเข้าเรื่องที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอินกับตัว Mechanical Keyboard ของ Keychron ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งก็คือ sleep บ่อยมาก จะ sleep อะไรขนาดนั้นนะครับ จริงๆอ่ะมันตั้งได้โดยautomatic ของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ 10 นาที หลังจาก 10 นาทีเนี่ยคีย์บอร์ดเนี่ยจะเข้าสู่โหมด sleep ซึ่งก็คือหยุดการทำงานไป ถ้าเราต้องการให้เขาทำงานต่อเราก็แค่เคาะขึ้นมานะครับ แล้วก็มันก็จะเชื่อมต่อ ซึ่งถามว่าการเชื่อมต่อเนี่ยมันนานไหมมันก็ไม่ได้นานหรอก แต่ถามว่ามันเร็วแบบกดปุ๊บปุ๊บติดเลยไหมภายในแบบเสี้ยววิก็ไม่นะครับ มันก็เหมือนการเชื่อมบลูทูธธรรมดา แต่ในความเป็นจริงมันก็รอต่อกันอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแค่ถามว่า มันขัดอารมณ์อะสมมุติว่าผมกำลังพิมพ์งาน แล้วผมก็หันไปคุยงานแป๊บหนึ่งใช่ไหมฮะอาจจะแวบไปดูวิดีโอเพื่อศึกษาอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยซึ่งจะบอกว่า 10 นาทีมันเร็วมากนะในความรู้สึกอะแล้วก็หลังจากนั้นปั๊บเขาก็เข้าสู่โหมด sleep ซึ่งหงุดหงิดมากค่อนข้างจะหงุดหงิดนะครับยังไม่ทันทำอะไรเลย sleep ละยังไม่ทันทำอะไร sleep ละใช่หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าทำไมไม่ปิดโหมด sleep อ่ะผมก็จะเข้าสู่ประเด็นต่อไปนะครับที่ผมรู้สึกว่าไม่โอเคเลยก็คือแบตเตอรี่หมดไวมากสำหรับ ตัวนี้นะครับผมชาร์จครั้งหนึ่งผมลืมไปเลยอะชาร์จครั้งหนึ่งลืมไปเลยว่าต้องชาร์จอีกทีจนเตือนอะน่าจะเป็นเดือนนะครับกว่าจะหมดแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเนี้ยใช้งานได้ไม่เกิน1อาทิตย์ผมชาร์จเต็มเป็นขึ้นเขียวนะครับอันเนี้ยเขาก็จะมีวิธีเช็คแบตอย่างนี้นะกดฟังก์ชัน B ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย มันจะขึ้นสีเขียว ทุกคนปุ๊บอันนี้มันจะขึ้นสีเขียวงี้ของผมชาร์จเต็มแล้วผมลองทดสอบดูนะครับ ได้ประมาณ5วันถึง6วันอยู่ที่การใช้งานซึ่งจริงๆแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้พิมพ์เยอะนะไม่ได้พิมพ์เยอะเท่าไหร่และผมต้องบอกว่างานของผมไม่ใช่งานที่พิมพ์เอกสารที่จะต้องใช้ตัวคีย์บอร์ดทั้งวันเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ได้ประมาณ 5-6 วันเท่านี้นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับบางทีผ่านเข้าประมาณวันที่4อันนี้ไม่รู้เครื่องอื่นเป็นหรือเปล่าผมต้องออกตัวอย่างนี้ก่อน พอเข้าสู่วันที่4ผมกดฟังก์ชัน B ก็ยังเช็คเป็นสีเขียวอยู่ใช่ปะแต่พอถึงเวลาปั๊บอยู่ดีๆพอเขาเข้าโหมด sleep หลังจากนั้นคีย์บอร์ดใช้งานไม่ได้เลยไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องคอยชาร์จเรื่อยๆนะฮะผ่านไป4วันกดฟังก์ชัน B ยังเขียวอยู่แต่หลังจากนั้นใช้งานไม่ได้เปิดไม่ติด switch on off off มา on ปั๊บด้านข้างแจ้งเตือนละให้ชาร์จไฟอ่ะซึ่ง มันก็หงุดหงิดใจพอสมควรเพราะว่าอย่างนี้ด้วยความที่อย่างที่บอกไปผมอาจจะเคยชินกับ Apple Magic Keyboard นะครับทำให้การชาร์จครั้งนึงเนี่ยมันแบบใช้งานได้นานมากแล้วก็ไม่หลุดเลยแทบไม่มี disconnect เลยนะครับไม่มีโหมด sleep อะไรทั้งสิ้นผมกดปั๊บทุกอย่างสามารถเข้าล็อกอินเข้าคอมได้ ค่อนข้างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อึดอัดใจมากๆนะครับถามว่า โอเคชอบหรือไม่ชอบแนะนำให้ใช้ไหมนะครับตรงนี้ผมต้องบอกว่าผมบอกไม่ได้จริงๆว่าควรจะซื้อหรือไม่ควรจะซื้อนะครับเพราะว่าอันนี้คือตั้งอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า มันคือประสบการณ์ส่วนตัวของผมล้วนๆเลยกับเจ้าตัวนี้นะครับสรุปอีกทีชอบหน้าตาชอบมากๆนะครับการพิมพ์ครั้งแรกรวมไปถึงอาทิตย์แรกปรับตัวเยอะมากถ้าใครที่อยากจะเอา Keychron Mechanical Keyboard เนี่ยรวมไปถึง Mechanical Keyboard ที่เป็นทรงเนี้ยนะครับมาใช้ผมต้องบอกเลยว่าปรับตัวพอสมควรนะถ้าเกิดเริ่มเอาไปเริ่มในที่ทำงานเลยเพื่อไปการพิมพ์เนี่ยการทำงานของคุณค่อนข้างจะลดทอนถ้าคุณใช้คีย์บอร์ดที่แบบแบนราบแบบผมมาก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่อย่างที่บอกไปกับเข้าสู่โหมด sleep ไอ้โหมด sleep เนี่ยผมต้องบอกว่าไม่ได้เป็นแค่ผมคนเดียวนะ ไปกดรีวิวได้เลย Keychron Sleep Mode เนี่ยมันจะขึ้นเลยว่าคนหลายๆคนค่อนข้างหงุดหงิดแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ไม่ใช่ว่าแค่ประเทศไทยหรอกทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยนะครับกลุ่มของฝรั่งเองก็จะบ่นเรื่องนี้พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครบอกไม่เป็นไรนี่ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็ชาร์จไปใช้ไปได้ไม่มีปัญหากันไม่ว่ากันนะครับตรงนี้อ้อแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าใครจะซื้อตัว mechanicalkeyboard ไซส์แบบ original แบบนี้มาใช้นะครับแนะนำให้ หา armrest แบบนี้มาใช้ด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมซื้อมา100 กว่าบาทนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างนุ่มดีนะครับเหมาะมือนะฮะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพการพิมพ์มากขึ้นผมว่ามีตัวเนี้ยช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการพิมพ์ค่อนข้างเยอะดีขึ้นเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมก็ยังอยากมีLogitech MX Key สักตัวหนึ่งนะไว้เดี๋ยวถ้าหามาลองเนี่ยแล้วมาเปรียบเทียบ3แบบของการทำงานที่ คนเขาชอบใช้กันเนี่ยนะครับ Apple Magic MX Key รวมไปถึง Keychron เนี่ย ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะหาตัว MX Key มาให้ลองนะครับเพื่อเปรียบเทียบให้ดูกันไปเลยนะครับแล้วก็วัดกันไปเลยว่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับผมชอบอันไหนมากกว่านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับในทัศนคติการรีวิวโดยความเห็นส่วนตัวทั้งหมดของผมนะครับกับ Keychron Mechanical Keyboard เครื่องนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจนะครับหาสิ่งของต่างๆนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบได้ดูกันต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ